สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะแม่เกดกับแม่หมูนะคะได้มาขอโชคขอลาภนะคะนำแม่พิมพานะคะ ก่อนสิเข้าไป หาปู่นะคะเฮามาจุดธูปกันไว้ก่อนเนาะค่ะขอโชคขอลาภเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาปู่กันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวก่อนกลับขึ้นมาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะว่าได้ตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปบอกปัญหาเลยเนาะค่ะนะ
เพิ่นบ่ได้บอกปัญหาหยังเพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยมันก็ว่า
บอกเป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
ถือร่องเบิ่งเที่ยมันหมานมาท่านเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอย่างนั้น178ให้871ไปซั่นตัว เพิ่นว่าซั่นเด้
ค่ะ
กับ51กับ29ว่าซั่น เพิ่นว่าเลขกันซื้อเลขตัวเก่าไว้ในเด้อ15
อืม
51ว่าซั่น
โอ
เพิ่นก็ว่าจังซี่
้ ค่ะ
<coughs> เลข3ตัวก็781หรือ871นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพิ่นเว้าก็ไปกับมานะก็เลยเขียนไว้
ค่ะ
สลับเอาเนาะค่ะเนาะ
จะรับบ่ เขียนแต่วันที่4เพิ่นอ่อนวันที่20บ่ เมื่อวันที่วันที่19ได้เขียนไว้
โอ้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเรียกออก3มื้อเขียนไว้
อืม
เพิ่นมาบอกก็เลยเขียนไว้
อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ
ค่ะ
บ่ได้มาตามน้ำปู่
เพราะว่าเขียนนั่น แต่โดนแล้วแต่ผลตามหมดแนวกับอันผลมาก
รับสกาวเดือนบ่ค่ะ
ก็สกาวเดียนมาก
อืมค่ะ
เรียกว่าแล้ว3มื้อฝันก็เลยเขียนไว้แต่ว่าที่แม่นบ่แม่นดอกเป็นแนวทางซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดมากก็ซื้อบ่มากก็แล้วไป เรียกความฝันซื่อดอก ปู่ก็ฝันไปซั่นล่ะ นอนก็ฝันมาทุกคนได้ล่ะ
ค่ะ
FC ก็จะบ่ฝันดอกจะบอกว่าถ้าแต่ปู่ฝันไว้
ค่ะ
FC ฝันบ่แม่นเนาะค่ะ
แต่พี่ฝันแม่นได้ให้ปูฝันให้แท่นค่ะ
นี่ล่ะปู่ก็ฝันไปซั่นล่ะ แต่ว่าว่าไปถือเลขดังเขาบ่ซั่นเด้
บ่มีเด้ค่ะ
เด้อ
บ่มีเด็กดังค่ะ
คันตัดสองตัวสิดังอยู่ค่ะ
แล้วล่ะมันสิไปถือ2ตัวนั่นล่ะ
เพราะว่าเลข
เพราะว่าคันซื้อมันต้องซื้อ2ตัวนำแม่นบ่
ค่ะเลขกันนี่เพิ่นกันแล้วค่ะ78เนี่ย บ่มี
78 71 15ไว้ซี่ล่ะจังซี่ล่ะ
แล้ว อืม
5115ซี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบอกปู่ว่าซื้อเลขตัวเก่า15 51ที่แรกเพิ่นบอกเพิ่นเว้านั่นน่ะ
เนาะ 15 11
ค่ะ
บัดเพิ่นเลยว่านั่น เลขมันมี7 9 8กับ1ใส่เพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าจังซี่
เลขตัวเก่างวดเมื่อกี้ออกตัวใดฮึ
เนื้อเลขมี มันออก6 761
จ้ะ761
โอ้
บัดเพิ่นว่าเลขตัวเก่ามันมีอาทิเลขตัวเก่าก็มี9 7เอา8ใส่
ค่ะ
เอา1ใส่เพิ่นว่านี่ก็เลยจับรวมกันแต่เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นบอกมานั่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นโตเพิ่นบ่ได้บอกเป็นปัญหาเที่ยวนี่
ค่ะ
ปัญหาต้องให้หมดสัญญาตีนั่นตีแม่น
ค่ะ
งูน้อยเขี้ยวเสาตี73 74
งูหน่อย
ออก 37เฉยเลยเว้ย
เนาะค่ะ
โอ้ที่มันว่าเพราะว่านั่นเพราะว่าเขาเคยฮู้ปัญหาแนวนี้เขาว่าเขาไปหลายหมองเขาว่า
ค่ะ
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 คันว่างูกับเสานี่เขาว่า73 74ก็ออกของเขาไปที่ตัว37ตัวนั้นว่าเขาก็ตีแม่นเท่าไหร่เนาะ
แม่นเด้อเนาะค่ะเสาก็เป็นสามเป็นสี่เนาะค่ะเนาะ
เออเสาเป็น3เป็น 4 เขาว่า
งูก็เป็นเจ็ดเนาะโอ้แม่น
อืม
หมดแนวตี37โอ้73 74แล้วออก37นึงมัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามางวดนี้กับงวดก่อนเนี่ยเพิ่นบ่ให้ปัญหา เพิ่นว่ามันตียาก
อ๋อค่ะให้เป็นโตเลย
ค่ะ
เพิ่นเลยบอกเป็นตัว
เนาะค่ะงวดนี้เนาะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกทีละตัวดอก
ค่ะ
ทีแรกเพิ่นว่าเลขมี7แม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าเอา8กับ1ใส่
ค่ะ
บัดคันมี5ก็เอา1ใส่เพิ่นว่า คันมี 2เอา9ใส่เพิ่นว่าจังซี่
อืม ค่ะ
ก็เลยจำได้ก็เลยได้เขียนไว้นั่นล่ะ ไปถ่ายเอาบัดให้
อืม
FC เป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็นเลขความฝันเลขนิมิตปู่ซื่อดอก
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะคันมักก็เอาบ่มักก็แล้วไป
ค่ะ
คิดว่าสิมีอยู่ดอกคู่หนึ่ง
หนูว่ามีค่ะ
ค่ะ
มี
คิดว่าสิออกคู่หนึ่งอยู่ในเลขนั่น
เจ็ด
ค่ะ
หนูว่ามันสิสลับกันไหมคะปู่
ฮะ
178เป็นซั่นบ่
เออก็แล้วแต่
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะปูเนาะ
ว่า
แนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
บ่ว่าตัวเพิ่นบอกมันก็บอก178นั่นล่ะ
ค่ะอืม
178 871ล่ะตัวเพิ่นบอก
ค่ะ
ค่ะ
เขียนซับไปซื่อๆนะมันเพิ่นเว้าเล่นเว้าไปเว้าก็นั่งเว้ากันความฝันก็เลยเพิ่นเว้าไปก็เลยจับบ่ก็เลยมาเขียนไว้ เป็นแนวทางให้
อืม
ให้สาม
FC
ค่ะ
ตัวเลยเนาะค่ะเนาะ
เออสามตัว
ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแต่เก่าสามตัวเพิ่นนี่มันจะออกล่างหมดเด้
โอ้ค่ะ
อื
ส่วนมากสิมักเป็นล่าง
ม
เออ
ค่ะ
เลขสามตัวมันจะมักเป็นล่างคู่หนึ่งโลดให้เพิ่นเว้าเพิ่นบอก
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เป็นมาแต่ใดแต่ว่าเลขสองตัวนี่สิไปออกบนได้บัดนี้
ค่ะ
เป็นจังซั่น เพราะว่าเคยเป็น ถอยมาดอลลาร์ถอยมา
ค่ะ
ท่านว่าค่ะ
ซ่องยังได้ล่ะบอกเพิ่นออกกับเจ้านี่ล่ะ
ช่องแม่เกดผ้าโชคค่ะอันนั้นก็แม่หมูผ้าโชคค่ะ
เออนั่นล่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางเรื่อยเด้อค่ะ
ของแม่เกียรติแม่หมูนี่ล่ะ
ค่ะ
กดอันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแน่น่ะ
ค่ะ
FC ก็ได้เพิ่นมาหาโชคหาลาภไปให้
ค่ะ
ซื้อบ่ได้ซื้อได้ก็ถือว่าเก่งเติบไปละเด็กเพิ่น แล้วว่ายินกันเจ้าเมืองเขาบอกว่าเลขปู่อั้นมาแล้วว่าซั่น อันจะได้ปู่ฝันแต่วันที่18 19ว่าซั่นว่า
อืม
เขาบ่ขายให้ดอกว่าซั่น
ค่ะ
ขายสิขายร้อยละว่าซั่น นั่นล่ะก็ไปถ่ายเอา
นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะของปู่นะคะ ปู่ 46 นะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ 781 นะคะ 5129 นะคะท่านผู้ชม ก็รู้สึกว่าเลขสิอั้นแล้วเนาะค่ะคันเฮาเล่น 6 ประตูเนาะค่ะเนาะ 178 ไปแบบนี้เนาะค่ะ
ว่าหันคนถือหลายได้ว่าหัน
ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ถ้ามันจะมือขาย จะมือท่านใจแล้วไป
<laughs>
เลข51 กับ57ว่าหัน
เนี่ยค่ะ ไผมากกะจัดนะคะผู้ใดบ่มักกะผ่านนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะตัวเลขของปู่
แต่ว่าวันที่ มื้อวันพระนี่ปู่ที่นั่นอีกอยู่
46 นะคะ เนี่ยค่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยกันนะ
ปู่ที่ขอนำแม่ตะเคียนอยู่
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นนัดวันที่27
นัดวันที่ 27แม่นบ่ค่ะปู่
เพิ่นนัดวันที่27เพิ่นว่าใกล้ๆมื้อวันที่27ว่าซั่นเพิ่นบอก
ค่ะ นี่แหละค่ะ
ถึงมันสิออก27ซั่นซะเพิ่นว่าเพิ่นนัดวันที่27
ค่ะ ว่าเนาะค่ะปู่ นะคะ
เพิ่นว่านั่น
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อันนัดกับปู่ว่าวันที่27ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ปู่ว่าเนี่ยเข้าใจอยู่แต่ว่าเพิ่นนัดวันที่27ดูดิ
ค่ะ นัดวันที่ 27เด้ ค่ะ ก็ลอง
มันจะออก27ซะบ่ออกหน้าคันออกก็ออก1771ว่าซั่นละเลขอยู่ว่า
ค่ะ
ถ้าบ่มัน71ก็มัน78
อยู่นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อ เลขล่างพร้อม เพราะว่าเพิ่นเว้า3ตัวมันสิออกล่างมาแต่ใด
ค่ะ
สิออกคู่หนึงเลยก็บ่ออกคู่หน้ากับคู่หลังบ่ต้องการ
ค่ะ
จับกันเอา
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเลข2ตัวนี่สิเป็นบน
ค่ะ
เพราะว่านั่นเพิ่นเว้ามาแต่นี้จังซี่มันสิเป็นมาแต่ใดเท่าใดเลยเด้
ค่ะ
คือว่าเพิ่นสิบังไว้ตัวหนึงอะนะ
อ๋อ ค่ะ
นั่นน่ะ
781
781ก็สิเป็น7871หรือ81สิก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งรูปธูปนะคะ เพราะว่า
ไปเบิ่งเลขธูปเพราะว่า
งวดก่อนนะคะ มาขอนำเจ้าแม่ก็ได้อยู่ค่ะ
ได้
ค่ะ
น้ำแม่อันเจ้าแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้านี่ล่ะชื่อเพิ่น
ค่ะ อ๋อ เจ้าแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งตัวเลขจุดธูปกันเลยเนาะค่ะ ว่าได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ จุดธูปเนาะค่ะ ขอ โชคขอลาภนะคะนำแม่ตะเคียนพิมพ์ผ้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ก็จุดได้223เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ จุดธูปได้นะคะ แต่ว่าปู่ก็ว่าเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็ว่าเนาะค่ะว่าวันที่27นะคะเพิ่นบอกว่าวันที่27ก่อนมาขอเนาะค่ะหรือเลขสิออก27มาค่ะ ให้ปริศนาได้ปู่ว่าเมื่อกี้นี่
ว่า โอ้อันที่ผู้ว่าอั่น วันที่27จะมาขอใหม่นั่นบ่จ้ะ
จ้าแม่นค่ะ นะคะ
อ๋อ
มันก็ลองเอาไป เป็นแนวทางเบิ่งเนาะแม่หมูเนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่นลองเสี่ยงเบิ่งนะคะ
ค่ะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า วันที่27วันพระนี่นะคะ ปู่สิได้มาขออีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชม
อืม
นะคะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเถอะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดกับมีเท่านี้นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน FC ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะงวดวันที่1 ธันวาคม 2564 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าเขาเจ้าก็ยากอยู่